ไอ้เหี้ย
คือ ไอเนี่ยถ้าพี่การไปเห็นจุดบอผมพี่จะรู้แล้วว่าทำไมมันต้องปากัวกิ
กูเห็นแล้วกูดูอยู่เลยกูดูมึงทำอยู่เลยกูงงมึงทำอะไรกันเนี่ย
พี่ไปลองโดดเปล่าวะ
ลวงไปนะ
ไป ถอยไปถอยไป เอ้ยนี่ก็ได้นะนี่เออถอยไปถอยไปเออถอยไปถอยไป
เอ้า ไหม เนี่ย
เออเออ
ลวง
เออไอ้สัตว์นั่นแหละกว่าจะจัดมุมได้เฮีย ใครข้างหลังกูวะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อข้างหลังเหี้ยเลย
เฮ้ย I love อะไรอะ I love อะไรอะ
ไอไอไอเรื่องพี่อะไรไม่รู้แต่จำพี่แก
ไม่รู้เฮียช่างแม่งกูเปิดคลิปละ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้อยู่กับผม DarkHeart และ พวกเราสามคน เจมูฟอมเจมูการนะครับผม
เรา
วันนี้เราจะมาเล่น map ผีกันนะครับ
พี่การผมจะถาม
ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ยไอ้สัตว์
กระซิบทำไมมันฟังไม่รู้เรื่อง
เอาเหรอ
เออ
เออฟังไม่รู้เรื่องจริงไอคืออันนี้ไม่ได้มุกนะฟังไม่รู้เรื่อง
ไปในห้องเลยไหม
ไปด้วยไปด้วยไหนหมูอธิบายดิ map นี้มันเป็นไง
ก็ผมเข้ามาเล่นแป๊บเดียวเฉยๆว่าแบบเป็นยังไง
สี่คนเหรอ เอาสามคนไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
มันไม่มีไงพี่ผมบ่นอยู่ว่า มันมีหนึ่งสองแต่ไม่มีสี่เอ้ยมันไม่มีสาม
งั้นเอาสี่เข้าเลยเข้าเลย
อ่า เฮ้ยได้ดีว่ะได้
ใครวะ ไม่ไอ้เหี้ยใครไม่รู้เดินเข้ามาเดี๋ยว เอาสี่ก็สี่มามาสี่ก็สี่เหรอ
เฮ้ยมี
เดี๋ยว
มี
เดี๋ยวอะไรวะ
เดี๋ยว คุณรัก
หลัก
โชคดี เดี๋ยวโชคดี
ไม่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 
เสียงเพื่อน
เปิดเสียงเพื่อประสบการณ์ที่ดี
เชื่อไม่เชื่อ
โรงเรียนแห่งนี้มีประวัติอันยาวนานนานแค่นั้นกันเลยเหรอ นักเรียนล้มจากชั้น7ของโรงเรียนนักเรียนล้มเหรอวะ
ก็ล้มลงมาไงจากชั้นเจ็ด
นักเรียนถูกล็อกในห้องน้ำในห้องเรียนในช่วงวันหยุดของโรงเรียนและเมื่ออะไรวะไม่ทัน
ใน
คุณครู
ครูสอนเต้นแทงตายโดยนักเรียน
เมื่อเจอใครจะถ่ายแล้ว
โดยนักเรียนในห้องดนตรีไทยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ฉันอยากเห็นคนลงผีผีในโรงเรียนนี้
กูอยากเห็นผีในโรงเรียน
ตำนานของโรงเรียน
ตำนานของโรงเรียนใส่ลมด้วยใส่ลมด้วย
มีผีหรือไม่มีถ้าเช่นนั้นกรุณาสื่อออกไป
โอ้ได้เล่นแล้ว อะไรไอ้เหี้ยอีกคนนึงไปไหนวะ
ฉันอยากพูดมากและแก้วไม่ค่อยขยับผีไม่มีตัวตนจริงๆแค่มันแค่หลอกลวง ฉันอยากกลับบ้านเล่นเกมอยาก <laughs> อะไรอ่านให้ทันมา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรน่ะ โอ้พระเจ้ามันเคลื่อนไหวแล้ว
โอ้พระเจ้ามันขึ้นไปแล้ว โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า อ่านว่าอะไรอะ
ต่อเต่าสาอายอยักษ์คิดว่าอ่านว่าอะไรอะ
ตาย
ตายหมายความว่าไง
ก็ตายที่นี่ว้า
ฉันต้องออกจากที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ออกมาจากที่นี่กด
กด F
F เพื่อไฟฉายเพื่อเปิดไฟฉาย เอาแล้วเพื่อนอีกคนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
อะเนี่ยอ้าว
ใจแสงไฟฉาย
เฮ้ยสีเขียวกันนั่นเป็นทางออกแน่ๆไปไปไป
ไป กันเร็วไอ้เหี้ยมีหลอด stamina ด้วย
อ่างานหยาบเดินดีกว่า
เดินดีกว่า
ไอ้เหี้ยประตูล็อก
ประตูล็อกอยู่เหรอ ผู้เฝ้าประตูอาจจะออกล็อกอะไรกุญแจควรอยู่ในห้องครู
ล็อก
ไปที่ห้องพักครูเปลี่ยน
กดเพื่อเปลี่ยนกดอะไรอะ
เอ้ากูหลุด
เอ้าเจหลุด
อ่ะ ชิบหายแล้ว
เอ้าเจหลุดไอ้เหี้ยอ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เสื้อรักพ่อไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่ว่ะ I have a pen ไอ้สัส I have a apple เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่
กูก็บอกอยู่ไม่ใช่
กูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้ว เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับและนี่อยู่กับผม DarkHeart และวันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนและน้องเจหมูและการนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ผีกัน ซึ่งเราจะให้หมูแนะนำ map ครับ
ครับผมแบบนี้ถามว่าคือแบบอะไรถ้าพูดโดยส่วนตัวคุณเห็นสถานที่อย่างนี้อ๋อใช่ครับมันคือแบบที่คุณจะได้สมบทบาทเป็นนักเรียนหุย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 
โอ้
เยอะแยะ
ยอจัก ที่พัก อ๋อตายที่พัก
ตาย ตายที่ฮะ
อ้าว
เอ้า เอ้า
กูจะออกมาจากที่นี่
ไม่นะ ไปดีกว่าไปละ
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ออกหาทางออก
เฮ้ยมันมีหลอด stamina ว่ะลืม
มันมีหลอด stamina กูบอกอยู่
เออเปิดไม่ได้
ประตูนั้นไม่ได้ล็อกอะ
ประตูเลย
ประตูที่เปิดเมื่อกี้ อีกสองบานล็อกหมดเลย
อ่ะ ประตูถูกล็อก
ประตูล็อกอยู่เหรอ ผู้เฝ้าประตูอาจจะล็อกมันกุญแจควรอยู่ในห้องครู กด
เปลี่ยน
ชิป เปลี่ยนเพื่อชิป
กัน ทำไมตรงนี้ตอนแรกมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอกัน
โอ้ อะไรอะ
เปลี่ยนประตู
ตลอดเลยวะ
โอ้ไอ้เหี้ย ปูผมแดง
เอ้ย ผมแดงอะไรผมสีเหลืองอะเนี่ย ผมแดงที่อะไรผมสีเหลือง
เราสั่งให้หันกลับมาทำไมหันกลับมาทำไมหันไป
ไปใครเปิดก่อน
ผู้เชี่ย โอ้ โรงเรียน ประตูแอบได้วะไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงอย่าเงียบดิเงียบมึงอย่าเงียบ
ครับ อาลา
ออกมา
มึงอย่าเงียบ
คาปิบาลาไปละกู
เนี่ยห้องพักครู
ห้องครู
เฮ้ยไอ้อ้าว
แต่คิดว่าครูพบอยู่
จะคิดว่าปุ่ มเฮียเหรอมึงเอากุญแจไม่เหรอนี่อะไรอ่ะ
หาไก่
E นี่คือกุญแจล็อกแต่ฉันว่าอะไรไม่รู้รหัสอ๋อต้องหารหัส ค้นหาผู้สอนเพื่อเช็คการบ้านนักเรียน
ครู ห้องครู
นั่นเด็ด
โลวันล็อกประตูของบันได ถ้าประตูล็อกอยู่ให้ใช้รหัสนี้เพื่อเปิด ตู้ล็อกเกอร์จากครูดูอีกครูสอนวิทยาศาสตร์หูชื่อโคตรภาษาไทยเลย
อ่ะฮะ <laughs>
ไม่ชิ้นส่วนของหายไปแต่คิดว่ากระดาษที่เหลือมันควรอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์
โอ้โหไปห้องวิทยาศาสตร์
เย็ดแม่
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้องวิทย์เนี่ยเหรอ
ไอสัตว์เสียงเชี่ยอะไรวะเสียงเชี่ยอะไร
ฮะ
ไอ้สัตว์เสียงเมื่อกี้เสียงคนเปิดประตูบ้านนะหมู
อ๋อ
อ้าวเหี้ยเปิดไฟได้ก็ไม่บอกกู
เอาดิพี่ โอ้ยสัตว์
อ๋อห้องวิทย์อยู่นี่
แทบจึง
เอ้า
อ้าว
ใครผลักกู
กูไม่ได้ผลักกูเปิด
เดี๋ยวหา หาคุณชัยก่อนเผื่อไปมี
ไปห้องวิทยาศาสตร์เจไปไหน หมู
ไม่รู้อะ
เอ้า
อะไร
หน้าที่อะไรอ่ะอ๋อนั่นบันไดอีกทาง ไอ้เจไปไหนหมู
ไม่รู้ไม่รู้
หมู
พี่เจ
ไม่ออกไม่ได้
พี่เจ พี่เจ
ไม่ไปก่อนนะ
ไอ้เหี้ยไปด้วยกันดิแต่มึงอย่าทิ้งให้กูไปคนเดียวดิแต่อย่าทิ้งให้กูไปกับน้องดิ
ไม่ไม่ไม่ มึงอะต้องเดินนำมึงอะต้องเดินนำ
กูก็เดินตามพวกมึงอยู่เลยไอ้เหี้ย
มึงต้องเดินนำ
เดินนำ เดินนำเหี้ยอะไรไปทำไมกูต้องเดินนำอ่ะ
ทำไมมันไม่มีเหี้ย
อุ้ย ทำไมเก้าอี้
อุ้ยเหี้ย
ทำไมประตูสูงจัง
เฮ้ย ทางแคบอีกแล้วเหรอแม่มา
เหี้ย ห้องวิทยาศาสตร์
ไม่
เฮ้ยนี่ไง
เข้า
ทำไมมันต้องอยู่สุดทางด้วยค้นหารหัส
ไอ้สัตว์กูเจอสวิตช์ไฟ
โอ้
ไหนอะรหัส
ห้องนี้แน่เลยสัส
ตู้เปิดไม่ได้
อุ๊ย
เฮ้ยเราด้ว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 ย
ห้องสอนห้องเหรอ อ๋อนี่ห้องวิทย์ของแท้เลยนี่หว่าแล้วสวิตช์ไฟอยู่ไหน
ไม่มี
อยู่ไหนวะอ๋อนี่เอาละ
ไม่มีสวิตช์ไฟด้วย
เอ้าในที่สุดฉันก็เจอรหัสที่เหลือ
รหัสคือ183
183
8183
กลับไปห้องครู
อะไรอะ รหัสโอ้มีใบรหัสให้ด้วย
ไปละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอา
อะไรอ๋อเชี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ๋อนี่ประตู
ไม่เสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรอะไรไม่ได้ยิน
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
กรอบกรอบกรอบเลยเหี้ย
เสียงอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไอ้เหี้ยเสียงอะไร
เหี้ยอะไรอ่ะ
ใครเคี้ยวหมากไอ้เหี้ย ใครเคี้ยวเหี้ยอะไรอยู่เฮ้ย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 
อุ้ย เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยจุกจุกว่าวจุกว่าวไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูน้ำตาไหลเจ๊กูน้ำตาไหล
นู่นมันอยู่นู่น
เฮ้ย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 ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร
นี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังกูอย่าติดไว้อย่าบังกู
ผมว่าเราต้องจุก
ไอ้เหี้ยไอ้กัน
เฮ้ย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  ยังไงอ่ะเราต้องผ่านมันไปเหรอ
หรือต้องผ่านมันไปถามแปลก
ไอ้เหี้ยจุกล็อกตัวแล้วจุกล็อกตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไอ้ขอไปเลยไอ้หมูไอ้หมูหรือเนี่ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไหน ไหนไอ้สัตว์ไหนไอ้สัตว์ไหนไอ้สัตว์ไหนมึงอยู่ไหน
ต้องเริ่มใหม่อะ
อยู่ไหนไอ้สัตว์มึงอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมึงดูคอมันดิมึงดูคอมันดิอ้าว
ไอ้เหี้ย
เอาเดินออกไปกูไปละกูวิ่งละกูวิ่งละไอ้สัตว์
อ่ะ การไปใหม่การมาดักหน้าการมาดักหน้า
ว้าย ว้าย ว้าย
โอ้ยเหี้ยมันเกินไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วไปไงอะ
มันต้องล่อคนหนึ่งอะแต่ stamina
เออล่อคนหนึ่งอะ ต้องจุกคนหนึ่งไอ้จุกรอบโต๊ะจุกรอบโต๊ะ
มันมีจำกัดอะ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้จุกได้โต๊ะนี้จุกได้ไอ้หมูวิ่งวนหมูวิ่งวนวิ่ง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 
โอ
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้
้
stamina ผมหมดไอ้เหี้ยขอโทษ
ต้องล่อมันมาโต๊ะสี่เหลี่ยมที่กูอยู่เว้ย เฮ้ยกูรอแล้วกูรอแล้วกูไม่ได้รอแล้วไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมู หมูต้องมาตัวนี้มาตัวนี้ ดึงไว้ดึงไว้เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอเอง หมูเอาไปก่อนเดี๋ยวกูรอเองเดี๋ยวกูรอเอง
ไม่
ไหนสัตว์
โอ้สัตว์มีสองห้องเลย
ไอ้เจมไปแล้วเหรอ
มาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย
อ๋ออ๋ออ๋อคือมันไปได้ทั้งสองห้อง
เฮ้ยมันตามไอ้เจไปอะดิทางนั้นอะ เฮ้ย
ขอแค่เคลียร์แค่คนเดียวก็สบายแล้วนี่
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยผีคอหัวคอหมุนได้ไอ้สัตว์ เฮ้ยหมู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 
ไอ้เชี่ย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 การ
ไอ้เจกูกลับแล้วกูกลับ
จบการเราจบไปแล้ว
เอา เอา ไอ้สัตว์ไฟมันสว่างได้แค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยมึงชื่ออะไร
เหี้ยไหม
ไอ้เหี้ยพรชัยเพื่อนไอ้พรชัยหมูไอ้หมูไอ้หมูแหละ
เอาไหมอะ
ใครตายอ่ะ ใครตายอ่ะ
โอ้
หมูเฮ้ยว่าไงพรชัยเพื่อนไอ้เหี้ยทำไมคอเป็นงั้นอ่ะพรชัย
สมชาย
เอาสมชายเหรอเอาสมชายเหรอไม่ใช่พรชัยเหรอ
เปล่า ชื่อสมชาย
สมชาย สมชายคอเป็นไรอ่ะสมชาย
ทำไมนะสมชายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นายก็มากไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยกูรอให้กูรอให้กูรอให้
ไอ้เชี่ย
อ่ะ กูรอให้กูรอให้แต่ไม่ไปเอาไอ้เจแต่
ผมเองผมเองผมเอง
ทำไมกูโดน
ผมเอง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 
ไอ้หมูมึงต้องไปตรงโต๊ะตรงโต๊ะเรียนตรงกลางเว้ยแล้วจุกตรงนั้นน่ะ
พี่การถอยไป นายสนใจเราหน่อยสิ
สมชาย เพื่อน สมชายเอาใครอ่ะสมชาย สมชายสมชายกูไปแล้วสมชายกูย้ายหลังก่อนสมชายกูไปแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมึงก็จะปิด
อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้ผ่านพอดี
อ้าว
ไอ้ อ๋อคือผ่านได้คนเดียวคือผ่านหมด
อ้าว เอาเหรอ เอาไอ้เหี้ยอย่างนี้คนเล่นคนเดียวทำไงอะ
เอาไปก็
ก็สนุกสนานดีครับ
ได้กุญแจแล้ว
ไปที่บันไดกูว่าแม่งไม่ง่ายแน่
กูก็ไม่ได้ไปง่ายขนาดนั้นนะ
นั่นไงสัตว์
ไหนอะไร
นั่นอะทางปกติ ทางตอนแรกมันปิดได้ไงอะ
แล้วทางไม่ปกติ
มันเปิดไม่ใช่เหรอ ไม่
เราดู
น่าง่ายขนาดนั้นไม่น่าง่าย
ทำไมอะ ทำไมอะ
ว่าไม่น่าง่ายนะ
สมชายดักเหรอไอ้เหี้ยสมชายเพื่อน
อาจจะเป็นสมหญิงก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมจริงเหรอ
แป๊บหนึ่งคือ
ก็ไม่ดิ
เดี๋ยว
รอบแรกเขาบอกว่า เด็กเด็กเด็กล้มใช่ไหมเด็กผู้ชายล้ม
ไม่คือ
เออ
คนที่สองก็ต้องเป็นเด็กไอ้ยคนที่สอง
แล้วต้องไปครู
ไม่คนที่สองคือคนที่ติดอยู่ในห้องน้ำซึ่งเราไม่ได้อยู่ใกล้ห้องน้ำ
เออ แล้วใครอ่ะ
แต่ปัญหาคือหลังจากที่ผ่านทางไอ้ประตูที่ล็อกแล้วดิ
ไปไปไปเร็ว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 เพื่อ
มีเสียงแปลกๆรีบเลยนะไอ้หมูไอ้สัตว์วิ่งไปร้องไอ้เหี้ย เราด้วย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 
เอ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเอ้า
ไม่ใช่ทาง
ออกไปเอ้าอะไรของมึงเนี่ยเอ้า
เอ้า
ตู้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 เหี้ยผีไม่เปิดประตูไม่เป็นหรอก
เฮ้ยเปิดได้เดี๋ยวเปิดได้ปะอันนี้
เอ้า เปิดดิ
การ
เฮ้ยนี่ไงเปิดไม่ได้อะไร
เดี๋ยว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 
ถ้าทางออกมันเยอะไปเปล่า
แปลกๆเออ
อย่ากูโดนเราว่าเราโดนผีเล่นแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูเปิดได้โอ้โหเฮียร้อน
เอ๊ะกุญแจหมดแล้วกุญแจใช้ไปแล้วโอ้พระเจ้า
เอ้า
ข้างหลัง อย่ามองหลังอย่ามองหลังวิ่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 งอย่างเดียววิ่งวิ่ง
วิ่งไหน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  โอ้โอ้โอ้สมชายตามกูมาสมชายไม่เอา ไอ้เหี้ยสมชาย
การโดนสมชายเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยสมชายอยู่ข้างหลังกูกูเหนื่อย กูเหนื่อย
โอ้โหเย็นโอ้ไอ้เหี้ยห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยเลือกสักห้องพวกมึงเลือกสักห้อง
อ่ะกูเข้ามาแล้วเหรอ
เลือกสักห้องเลือกสักห้อง
อ่ะกูเข้ามาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเข้าไม่ได้
ใครไปเปิดประตูห้องน้ำวะไอ้สัตว์
เชื่อคิดว่ามันหายไปแล้ว
มันคิดว่า ไอ้คิดว่ามันหายไปแล้วไอ้เหี้ยส้วมปวดขี้อ่ะขอนั่งขี้อ่ะเดี๋ยวอ้าว
อ้าว
เปิดไฟอะไรอ่ะเปิดไฟกดอะไรอ่ะ
อุ้ย
เออ
ไอ้สัตว์
การอะไรเนี่ย
เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟกดไลค์ไอ้สัตว์แป๊บนึง
อี ไปที่ ประตูที่ไหน
เอ้าไอ้เหี้ยประตูหาย
ได้แล้วได้
แล้ว แล้วว่า
กด F กด F
ห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยอันนี้มันอยู่ในศาลปะเนี่ยหนังอ่ะ เอ้า คน
ค้นหาระหว่างข้อเสนอค้นหาทูป ค้นหาเบากว่าอุ๊ยไอ้เหี้ยพี่
อะไรคือค้นหาเบากว่าวะ
ยาวตลอดทาง
ฮะ โอ้ยเฮ้ย ไอสัตว์แล้วเสียงโคตรหลอนเลยพวกมึงรอกูด้วยอย่าทิ้งกู
ต้องเปิดตามห้องน้ำเหรอ
ไม่เห็นเปิดได้เลย
ไม่ใช่ ค้นหาทูปค้นหาสิ่งที่เบากว่า
ไอสัตว์เสียงแม่งโคตรหลอนเลยไอเหี้ยกูเบาเสียงไล่สัตว์
ค้นหาระหว่างข้อ
ไอ้เหี้ย
ไอเหี้ยเบาก็ไม่ย่อยเบาก็ไม่ได้ ไม่ได้
พี่การเดินไปเดี๋ยวผมดูหลังให้
ไอหมู อะไรลูกพอลูกมาดูอัดเกมแล้ว ไม่นอนเหรอลูก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เจ๊เฮ้ยใครอะใครอะ
อุ้ยไอ้เหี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 ้ย
ใครอะ เอ้ยใครอะ
วิ่งอยู่ลอง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย วาย วายวายเหี้ยวหีแม่งกูไปแล้วสมหญิงนั่นเธอเหรอ สมหญิง อะ
อ้าว
ไอ้หมูเป็นไรอะ
ไอ้เหี้ยกูโดน
<laughs> ค้นหาเบากว่าอะไรคือค้นหาเบากว่าวะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ว่ากลัวลูกว่าอะไรเกมผีอยู่ลูกไอ้เจ เจ ไอ้
เดี๋ยว
อะไร
เดินไปครับก็แค่เดินไปครับ
เดินเหี้ยอะไรกูไม่ไปหรอกไอ้สัตว์
ก็แค่เดินไปครับ
ไม่อุ้ย
มือใกล้เดินไป
กูถอดหูฟังแล้วไอ้สัตว์กูถอดหูฟังแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูสนใจแล้วกูถอดหูฟังแล้ว
ไอ้กะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจตาย เฮ้ยกูไม่เปิดไฟอะแต่กูมองไม่เห็นมันอะ
เชื่อไหมพี่สิ่งที่เหี้ยคืออะไร
อุ้ย
อะไร
ไฟแม่ง ไฟแม่งสว่างน้อยมาก
เออ ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่ศาลอะแล้วกูต้องหาไงอะ
อ่ะอ๋อเบา อ๋อไฟแช็กโอ้ยเชี่ยเบาคือไฟแช็ก
มึงหาไงอะ
โอ้โห
คือมันอยู่โถเนี่ยโถล้างมือหรือโถฉี่เนี่ย
โถ โถโถฉี่โถฉี่
ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนกันอะ
แต่ว่ามันอยู่ตามพื้นหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่พี่ผมว่ามันต้องมีอย่างหนึ่งอะที่ต้องอยู่กับพวกอะ
เออกูว่าต้องมีอย่างหนึ่งเลยที่อยู่ตรงแม่งอะไอ้เหี้ยเสียงแม่งหลอนแน่แต่กูกลับไปฝันร้ายแน่เลย
เออพี่ผมว่าเราหยุดกันก่อน
ไม่หยุดกูไม่หยุด
โอ้ยเจ็ดแม่
กูไม่หยุด
ผมว่าดูตรงสารก่อนเผื่อไม่มีของที่ต้องหยิบ
ไม่มีมันมีเนี่ย ค้นหาทูบ ค้นหาข้อเสนอไอ้เหี้ยอะไรคือข้อเสนอวะ เครื่องเส้นเหรอ
อ๋อ
คนหาเบากว่าเบากว่าคือไฟแช็ก
ทำไมมึงไม่เขียนไฟแช็ก
เหี้ย
มึงเขียนว่าเบากว่าคืออะไรวะ
ไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คือเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
จบไป
เฮ้ยสมหญิงว่าไงสมหญิงแหม เฮ้ยแต่สมหญิงไม่มีจำตะแกเหมือนสมชายว่ะเฮีย
เออ แค่จอเทาแล้วหายไปเลย
เออจอเทาแล้วหายไปเลย มาไอ้สัตว์เริ่มทำการเป็นทีมไอ้เหี้ย อะไรไปอยู่หลัง
โหยเหี้ย
เออเออนั่นแหละไอ้สัตว์อ้าว แต่เวลาออกมาจากที่นี่
ออกนี่รอเหี้ย
เปิดประตู
ปิดทาง
ไอ้เหี้ยสมชายตามกูอีกคนเนี่ยไอ้สัตว์รอบเนี้ย
โอ้ย ไม่กูว่าสมหญิง
<laughs> เผลอๆแม่งจะมาทั้งคู่ไอ้สัตว์
โอ้เชิดพบรัก
<laughs>
ไม่นะต่อไปเจออาจารย์ อาจารย์ทำอะไรอ่ะอาจารย์ ผมทำการบ้านส่งไว้แล้วนะอาจารย์
ไอ้สัตว์อาจารย์เหรอไอ้เหี้ย
พี่ทางออกลอง
เอางี้ดีกว่าขวาร้ายซ้ายชิบหาย
อ่ะเรามาขวาเหี้ยอะไร
<laughs> เอา อ๋อเออเราเปิดประตูแล้วนี่ ทางนั้นไม่ได้ทางนั้นไม่ได้เจ
อ๋อ
เฮ้ยอ๋อ
เอ้า ลากมาหมดเลยเหรอ
เออ
ถ้ากูสนอ่ะ เนาะ
ออก
เหรียญ
อะไรอ่ะ เออกูก็เจอเหรียญกูยังอยากรู้เลยว่าทำเหี้ยอะไร
โทเค็นบ้างเผื่อปลดล็อกอะไร
กูไม่อยากปลดล็อกเลยเหี้ย
ไม่นะทางออก หรือว่าฉันต้องไปโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ห้องดนตรี มีทางออกหลังห้องหลังห้องทำงานจุดจุด
ห้องดนตรี
มึงจุดจุดจุดเหี้ยอะไรแต่ฉันไม่อยากเข้าไปในห้องนั้นเลย แต่กูไม่อยากเข้าไปแล้วมึงคิดว่ากูอยากเหรอไอสัตว์
ใช่ ไม่
ไม่มีใครอยากหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ โอ้โหเดี๋ยวนะห้องดนตรี้
โอ
โอ้
คือตั้ง ต่างหากอย่างนี้เหรอ
โอ้ โห กดแม่งเลยรอยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไม่ต้องกดครับ
โห
โอ้โห what the fuck
เอ้ยเอ้ยไป
เฮ้ยเออ
โอ้โห
ห้องประสิทธิภาพคืออะไรวะ
ห้องประสิทธิ์อ๋อเออครูชื่อครูเปล่า
อ๋อชื่อครู
แหมทางยาวอืม แบบอืม
ไอสัตว์ สมชายแม่งจะเดินออกมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องง้อสมชายหรอกมั้งแค่นางรำแค่คนเดียวก็สุดยอดแล้ว
ไอสัตว์
ต่าง
กูวิ่งตัวแรกกูวิ่งคนแรกนะกูไม่อยู่นะไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมต้องหันมองหลังกันด้วย
ไอ้เหี้ยระแวงไอ้สัตว์ เปิดไฟดิเปิดไฟดิอ้าวเฮ้ยนี่ไงมีสวิตช์ไฟมีสวิตช์ไฟนี่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ เอาไง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวนะ เสียงเดินนี่มันคุ้นหูคุ้นตา
เฮ้ยเหรียญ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 เก็บ
เฮ้ยเหรียญเอาไว้นี่ป่ะ
หาเหรียญสามเหรียญ
อ่าใช่
โอ้
โอ้โหเอาเหรียญมาเปิดกุญแจเหรอ
สามเหรียญ
เอาเหรียญมาเปิดกุญแจ แปลว่าไอสัตว์ที่กู
ไม่ ไม่เกี่ยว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  มันเป็น achievement อะไรสักอย่างอะไรนะ
โห
เอา
โอ้โหออกเถอะออกขอละออก
ออกทำไมวะ
โอ้โหเหี้ยดูฝั่งขวา
โอ้ น้องราตรี น่าใช่เธอหรือเปล่าน้องราตรี
ถุย ถุยไม่ใช่
โอ้โหการโอ้โหดู
เดี๋ยว
โอ้โห
ไฟนั่น
ผมมีหลายน้องราตรี